สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการปักหมุดสุดขอบฟ้า World Culture Variety ครับ ผมดรประสิทธิ์บุตรศรีพร้อมด้วยคุณสัญญาพรนารายณ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมสัญญาพรนารายณ์นะครับศิลปินนักร้องเพลงลูกทุ่งอภิมหาลูกทุ่งเสียงซึ้งสุดเสน่หาครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพร้อมด้วยคุณสัญญาพรนารายณ์
ครับ
ได้มายืนอยู่ที่ชั้นสูงสุดของโรงแรมรีเจนต์ซึ่งตั้งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง
โอ้โห
นะแม่น้ำโขงที่ตั้ง สถานที่ตั้งของโรงแรมแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัด นครพนม
ครับ
วันนี้ผมพร้อมด้วยคุณสัญญาพรนารายณ์ได้รับเชิญจากบุคคลสำคัญของอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมก็คือดร.พิสิทธิ์อ้นมาเพื่อมาทำการแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยนานาชาติในค่ำคืนนี้
ครับ ครับชัดเจนมากครับ
นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะถึงช่วงวันเวลาแห่งการรอคอยของท่านผู้ชมที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมมีเวลาพอสมควรก็เลยอยากจะนำท่านผู้ชมมาพบกับมาสัมผัส บรรยากาศสดๆที่ ริมฝั่งแม่น้ำโขงสองฝั่งสองฝากฝั่งแม่น้ำโขง
โอ้ครับผม
ซึ่งขณะนี้ฝั่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคุณเก่งนะฮะ
ครับ
โน่นเขาเรียกว่ากล้องแพนไปนะนั่นก็คือ อันนั้นแขวงท่าแขก
แขวงท่าแขก
แขวงท่าแขก
ครับ
ของสปป.ลาว
จ้ะ
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสปป.
ประชาชนลาวชัดเจนมาก
ลาวนะ
ครับ
และที่เห็นอยู่นู้นไกลนั่นก็คือแนวสันเขาแนวเทือกเขา
โอ้
ทางหลายท่านก็บอกว่าเทือกเขานี้ก็เป็นเทือกเขาที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งของสปป.ลาวนะฮะแล้วก็มักจะเป็นสถานที่ ปฏิบัติธรรมของพระธุดงค์พระเกจิอาจารย์ที่ท่านไปปฏิบัติธรรม
ครับ
บางท่านก็เรียกว่าเป็นเทือกเขาควาย
อืม
นะฮะ ก็อาจจะมีหลายชื่อนะเพราะเทือกเขาทอดยาว
ครับ
สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับเนี่ยนะไม่ทราบว่าถ้าท่านผู้ชมมองจาก ในจอรายการโทรทัศน์ของเรานี่พอจะเห็นบ้างหรือเปล่านะฮะเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะ อาจจะมี
สลัวสลัวนิดนิดครับ
สลัวหน่อยๆนะฮะแต่ว่าวันนี้ฟ้าแจ่มใส
ฮะ
นะครับ
โปร่งมาก
ฟ้าแจ่มใสโปร่งใสแล้วก็ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะฮะที่เห็นอยู่ ลิบลับนั่นก็คือเชื่อมสัมพันธ์ไทยลาวก็คือ
เขาเรียกอะไรก็
แม่น้ำโขง นะ
<laughs> สายน้ำโขงแม่ไหล ลง สายัน ตะวันสาดส่องมองสองฝั่งทั้งซ้ายและขวา
นี่ก็คือเพลงจากครูเพลงอมตะ ที่ยิ่งใหญ่ของคนไทยของเมืองไทยท่านหนึ่งก็คือครู
สุรินทร์ภาคสิริครับ
ซึ่งได้แต่งบทเพลงนี้ชื่อว่าเพลง
นปคนปขนปขครวน
นปขครวน
ครับ
เป็นเพลงดังในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้
ใช่ครับ
ต้นฉบับก็คือ
สุริยาฟ้าประทุมครับ
และปัจจุบันนี้ก็คือ
สัญญาพรนารายณ์ครับขับร้องไว้ครับ
ครับซึ่งสามารถจะเข้ามารับชมรับฟังได้
หนุ่มนปขครับอันเดียวกันกับนปขครวน
นปขนมนปขกับนปขครวน
ครับ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันครับอาจารย์
ครับเป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันฮะเราไม่ทิ้งกันนะครับผม
ครับก็ต้องขอยกย่องเชิดชูครูเพลงคือครูสุรินทร์ภาคสุริ
สุรินทร์ภาคสิริครับ
ในขณะที่เหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อนนั้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวอาจจะดูไม่ราบรื่น
ครับอาจารย์ครับ
สองฝั่งแม่น้ำโขงจึงเกิดสถานการณ์ตึงเครียด
ครับ
บุคคลหรือคณะบุคคลหรือหน่วยงานที่สำคัญส่วนหนึ่งในการรักษาความสงบเรียบร้อยริมฝั่งแม่น้ำโขงก็คือ
นปคนปพควรครับ
หนุ่มนปขเนี่ยนะ หน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ขออภัยครับ
ลำน้ำโขง
เข้าใจครับ
หน่วยปฏิบัติการพิเศษลำน้ำโขงนปขเนี่ยนะ
นปข
ส่วนนปขครวนนั่นก็คืออีกเพลงหนึ่ง
ไวยพจน์เพชรสุพรรณครับ
ครับนะสองเพลงนี้ก็อมตะทั้งคู่นะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นครูสุรินทร์ภาคสุริ หรือว่าทิศโสสุสแนนท่านก็เลยประพันธ์เพลงนี้ขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจแก่
โอ้ ครับ
ท่านที่ปฏิบัติหน้าที่ก็คือหน่วยงานปฏิบัติตามลำแม่น้ำโขงก็คือนปขเนี่ยนะ
ครับอาจารย์ครับ
ให้กำลังใจ
ครับ
แต่ปรากฏว่าให้กำลังใจเสร็จแล้วไม่พอปรากฏว่าหนุ่มนปขเราเนี่ยเกิดไปเห็น
สาว
สาวๆที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงกำลังไปลดต้นยาอยู่
สวย จ้ะจึงเกิดเพลงหนาวลมที่เรนู
เสร็จจากนั้นก็เกิดเพลงหนาวลมที่เรนูอีกนะฮะตามมาซึ่งบทเพลงนี้ต้นฉบับก็คือ
โอ้โห สอยคีรีศรีประจวบร้องไว้ครับ
แต่ปัจจุบันนี้คือ
สัญญาพรนารายณ์ร้องไว้เหมือนกันครับ
ครับในเวอร์ชั่น
เรนูนครที่นี้ช่างมีมนต์ขลัง ได้พบนวลนางดังเหมือนต้องมนแน่นิ่ง
โอ้โหแน่นิ่งจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
แน่นิ่ง
ครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะได้ฟังเนาะ
ได้ฟังแน่นอนครับ
นะ แน่นอนครับและที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งครับในวันนี้เรามาเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวโดยมีแม่น้ำโขงเป็นสายใยสายทานไหลไม่เคยหยุดเคยหย่อน
โอ้โห ครับอาจารย์ครับ
เชื่อมสัมพันธ์ระหว่างไทยกับลาว
จะ
และบทเพลงที่ผมได้ประพันธ์ขึ้นแบบสดๆร้อนๆหมาดๆเนี่ยยังร้อนๆอุ่นๆอยู่นะฮะ
ครับ โอ้โหอุ่นมากครับ
ก็คือบทเพลงที่ชื่อว่า
รำวงบูชาปู่พญานาคครับ
ประพันธ์คำร้องและทำนองโดยประสิทธิ์บุตรศรีและขับร้องโดยศิลปินอภิมหาลูกทุ่งเสียงซึ้งสุดเสน่หาสัญญาพรนารายณ์
ครับผมเรียบเรียงเสียงประสานโดยตีนฤพลพานทองหรือว่าลูกชายชายเมืองสิงห์ครับศิลปินแห่งชาติครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมที่รับชมรายการปักหมุดสุดขอบฟ้าอยู่ในขณะนี้ครับ สามารถรับชมได้ในการถ่ายทอดสดค่ำคืนนี้ ในรายการปักหมุดสุดขอบฟ้า World Culture Variety นะครับ ทาง Facebook ดรประสิทธิ์บุตรศรีและทาง YouTube ช่อง WPNTV ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เกิดบรรยากาศร่วมกันว่า เมื่อคุณเก่งคุณสยาพรนารายณ์มาเห็นแม่น้ำโขงสองฟากฝั่งแล้วเนี่ยคิดถึงอะไรอยากจะพูดอะไรถึงความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องไทยลาว หรือว่าอูอารยธรรม ความสัมพันธ์ของลุ่มแม่น้ำโขงแห่งนี้ครับเชิญครับ
ก็มีความที่สวยงามแล้วก็มีความรักกันนะฮะระหว่างไทยลาวก็พี่น้องกันอยู่แล้ว ฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะฮะเรามาบูรณะที่เราจะต้องเป็นเขาเรียกว่าธรรมชาติของบ้านเมืองเรานะครับ ให้สวยงามเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความรักใคร่ความสามัคคีความกลมเกลียวกันพี่น้องไทยลาวก็คือพี่น้องกันนะครับ
ครับเอาละครับนี้ไทยลาวจะเป็นพี่เป็นน้องนับถือกันเป็นเพื่อน
ครับ
ได้ทั้งนั้น
ได้ทั้งนั้นครับ
แล้วแต่ว่าอายุใครมากใครน้อย
ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะย้ำให้พี่น้องทั้งสองฝากฝั่งว่าความสัมพันธ์ของพี่น้องไทยลาวนี้มีตั้งแต่ปางปันนะฮะสองฝั่งโขงก็คือสายเชื่อมโยงความสัมพันธ์อันแนบแน่น
ครับ
ใกล้ชิดสนิทสนม
โอ้โห
ยิ่งกว่าความเป็นญาติ เพราะอนูก็เรียกว่าอนูทุกอนู
ครับ
ทุก DNA
จ้ะ
ก็คือความเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นเพื่อนกันทั้งสิ้น
ถูกต้อง
นี่แหละครับ
ครับ
คือสายสัมพันธ์ดุจแม่น้ำโขงที่ไม่เคยเหือดแห้งไปจากโลกนี้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ที่เราเห็นอยู่แม่น้ำโขงนี่โหไหลเอ่อนะครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ Hello, welcome to a special program. Right now you are watching World Culture Variety. World Culture Variety. I'm Dr. Prasit Busi. Right now we talk with one of the most famous Thai country song singer. His name is Sanya Pornarai.
ครับ
He has a nickname as the most famous and effectiveness voice in Thailand. Right now we are coming to visit Nakhon Phanom province. It is located at the northern part of Thailand. Today we have a good plan, have a good opportunity to perform Thai country song singer to participant or to FC around the world at tonight.
Please come to visit and watch a special program at night on my Facebook and see WPNTV on YouTube. I, Dr. Prasit Busi, in the name of artist, singer as Ekasit Pet Inter, and also
สัญญาพรนารายณ์ครับ
I love to you.
I love you too.
I love you very much.
ครับ
รักเอกสิทธิ์ ขอให้ทุกท่านรักดุจญาติมิตร รักให้แนบสนิท รักอย่างใกล้ชิด รักอย่ามีวันหยุดแม้ในวันอาทิตย์ครับท่าน
โอ้โห สวัสดีครับทุกท่านครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศสดๆบนดาดฟ้าของโรงแรมเดอะรีเจลแห่งนี้นะครับ ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองของจังหวัดนครพนมผมดร.ประสิทธิ์บุตรศรีพร้อมด้วย
พรนารายณ์ครับ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศสองฝากฝั่งแม่น้ำโขงทั้งสองฝากฝั่งแห่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งดุจเป็นสายเลือดเป็นเส้นเลือดใหญ่ของพี่น้องทั้งสองฝากฝั่งได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้และอนาคตสืบต่อไปครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเปิด รายการ สำคัญก็คือ World Culture Variety หรือว่าปักหมุดสุดขอบฟ้านะครับก็ขออนุญาตท่านผู้ชมเพื่อยุติรายการชั่วคราวใน episode นี้ก่อนครับพบกันใหม่ในช่วงเย็นครับสำหรับวันนี้ผมประสิทธิ์บุตรศรีพร้อมด้วย
สัญญาพรนารายณ์ครับ
ขอทุกท่านมีความสุขตลอดไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I love you too.
I love you too.
โอเค
โอ้โหใจโอ้โห